อ๋องเอกภาวินสุนทราภิชาตินะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ค่ะสวัสดีค่ะพี่อ๋องคะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหพี่อ๋องแถวบ้านฝนตกไหมอ่ะ ดูชุ่มฉ่ำมากเลย
แต่บ้านเหรอไม่ตกนะ
หรอ
ไม่ตกอืมใช่
อืมแถวออฟฟิศนุ้ยตกหนักมากเลยอ่ะ
ครับ ตกหนักกันเหรออืมแต่ไม่มืดครึ้มๆแต่ไม่ตกครับ
ใช่ใช่ โอเคค่ะนั้นคงจะรอใกล้เวลาเลิกงานแน่ๆเลยนะ
อืม โอ้โหครับมาตามนัดแต่ก็ ไม่ผลอะไรกับพี่นะครับเพราะว่าอยู่บ้าน
<laughs> อืม อ๋อใช่ลืมไป
work from home อยู่ครับผม
อิจฉาที่สุด <laughs> เอาล่ะ
ฮะ ครับ ฮะใหญ่ช้าเลยครับใหญ่ช้าเลยอืมนี้
ทำไมเบื่อแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ เบื่อแล้วครับเออเบื่ออิจฉาคน
อ๋อ
ออกไปข้างนอกมากกว่าแล้วตอนนี้อืมครับ
เดินทางเนาะเจอนู่นเจอนี่อะไรอย่างงี้บ้างนะ <laughs> เอาล่ะเมื่อเช้านี้เราพูดคุยกันถึงตลาดหุ้นไทยไปพี่อ๋องบอกว่าเซ็ตอยู่ในช่วงพักตัวเนาะก็ตอนนี้ก็
ครับอืม ครับผม
1,548.72 จุดด้วยกัน
อืมอืม
ยังไงต่อดีคะพี่อ๋องคะ
ครับ ก็ยังเป็นการพักตัวอยู่นะครับก็
อืม
มันก็ เป็นแบบฟื้นตัวมาแต่ดูแล้วกรอบบนก็ยังจะจำกัดอยู่ที่ประมาณแถว 1,550 นะครับแล้วก็
ค่ะ
1560เป็นจุดสูงเดิมที่อาจ จะจำกัดการขึ้นก่อน
อืม
ชั่วคราวนะครับแล้วก็
ค่ะ
เหมือนเป็นแบบ รอบพักตัวซึ่งก็อาจจะ มีแบบแนวไปแบบ1535 1525ประมาณเนี้ยนะครับแต่ก็
อืมค่ะ
อย่างที่บอกไปว่ามันก็พักแล้วเพื่อแบบ ปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับซึ่งแถว1,600ก็มีโอกาสจะขึ้นไปถึงนะครับ
ค่ะ 1,600
ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ว่ามันจะพักมากพักน้อยนะครับเพราะว่า
อืม
ตัวแปรมันก็ เหมือนกับขึ้นอยู่กับ ปัจจัยข้างนอกด้วยนะครับโดยเฉพาะไอ้ตัวบอนด์ยิวในช่วงนี้ที่มันแบบ
ค่ะ
เร่งตัวขึ้นถ้ามันแบบยังเร่งตัวขึ้นอยู่มันก็ จะกดดันพวกตลาดหุ้นรวมถึงเซ็ตบ้านเราด้วยนะครับให้
ค่ะ
มีโอกาสอาจจะแบบพักตัวมากหน่อยนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็
อืม
ที่บอกไปว่าปลายทางมันมีโอกาสขึ้นอยู่นะครับเพราะนั้น
ค่ะ
ก็เป็นโอกาสในการซื้อแล้วกันนะครับอาจจะแบ่งทั้งสองไม้แถวประมาณ1530
โอกาสในการซื้อ
1540ตรงนี้แล้วก็
อืม
เผื่อไว้หน่อยตอนมันเผื่อหลุด 1,500 แต่ก็คาดว่าไม่ไกลประมาณ
ค่ะ
1470 80ประมาณเนี้ยนะครับซื้ออีกไม้หนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ถ้าแบบจะพักสั้นๆนะเพื่อแบบขึ้นต่อ
อืม
ก็ไม่ควรต่ำกว่าประมาณ1507นะครับ
ค่ะ
ก็จะเท่ากับยิง 1,500 ได้เพื่อรอบหน้าก็มีโอกาสจะทะลุละนะครับเพื่อไปหา
อืม
ต้าน เป้าถัดไปก็คือ 1,600 นะครับแต่ถ้า
ค่ะ
หลุดก็เท่ากับตลาดจะพักตัวมากหน่อยนะครับเพราะนั้นแผนเราก็คือรอแนวหนึ่งซื้อที่ประมาณ
อืม
1470 1480 นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็น ตัวการคาดการณ์ทิศทางแล้วก็กลยุทธ์ใน
อืม
สอดคล้องกับ การเคลื่อนไหวของราคานะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเผื่อเป็น worst case เลยก็แบ่งซื้อ2ไม้นะครับ
แบ่งซื้อสองไม้เอาเนาะ
ครับ
อืม
ส่วนกลุ่มเนี่ยก็เน้นเป็นพวกแบบ
ได้
กลุ่ม reopen นะครับเชื่อว่าน่าจะโดดเด่นกว่า พวกพลังงานนะเพราะพลังงานราคาน้ำมันมันเริ่มแบบตื้อๆแล้วนะครับอาจจะพักตัวบ้างแล้ว
ค่ะ อือฮึ
พวกนี้มาขึ้นมาเยอะนะครับแต่ตัวที่แบบ
อืม
laggard อย่างเงี้ย upside มันยังแบบดูเยอะอยู่อย่างแบบ พวก BEM อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ
BEM อืม
ค้าปลีกโฮมโปรก็เริ่มฟื้นมาละนะครับซึ่งคาดว่า
ค่ะ
same store sales ใน ไตรมาส 2จะเริ่มเป็นบวกละนะครับหรือว่าพวก
ค่ะ อืม
โรงแรมอย่างเงี้ยอ่อนตัวก็ยังซื้อได้พวกมิ้นเอราวัณอย่างเงี้ยนะครับได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าถ้าเป็นตัวใหญ่ไปเลย
โรงแรม มิ้นท์ ค่ะ อืม
แบงก์เนี่ยก็ถือว่าน่าซื้อเหมือนกันนะครับในการอ่อนตัวรอบที่มันจะ
ค่ะ
ถึงนะครับก็ สรุปแล้วก็อย่ากลัวตลาดนะครับ
อืม
อ่อนตัวมาปรับตัวลงปรับตัวก็เป็นโอกาสในการซื้อนะครับเพื่อแบบ
ค่ะ
ไปรอแถวประมาณ 1,600 ขึ้นไปนะครับที่มีโอกาสถ้ามองเนี่ยเป้าจริง
อืม
มองสักประมาณ 1640 นะครับมีโอกาสที่จะไปได้นะครับ
1640 ค่ะ
โอเคอันนี้ก็คือตัวเซตกลุ่มที่น่าซื้อตอนอ่อนตัวลงพักตัวก็บอกไปแล้วนะครับ
ค่ะพี่อ๋อง
ส่วนตัวเก็งกำไรก็ DOD ถ้าไม่ต่ำกว่า
DOD
12.7 ก็ยังถือได้อยู่นะครับเพื่อไป
ค่ะ
หาตัว เป้าแรกก็คือมองแถวจุดสูงเดิมมาที่ทำไว้นะครับก็คือ
อืม ค่ะ
14.20 บาทนะครับเป็นเป้าแรกละกัน นะฮะก็
อืม
อัปเดตต่อสำหรับในส่วนของตัวที่แนะนำไปในตอนเช้านะครับ
ค่ะ อือฮึ
ส่วนSET50 Future ก็ มันลงมาแถว 950 แล้วนะ
ค่ะ
นะครับถ้า <coughs> ก็ต้องปิดไปบ้างนะครับแต่ใครยังไม่ปิดถือต่อเนี่ยก็ใช้แนวเดิมคือ
อืม
967 นะครับสูงกว่าใช้เป็นจุด cut loss สำหรับที่แนะนำ short ไปนะครับ
ค่ะ
ก็ยังเน้นเป็น short อยู่เปิดที่แถว
ช็อตอยู่
960 ขึ้นไปสูงกว่า 967 cut loss แล้วก็ด้านล่างมี 950 แล้วก็ 944 ครับ
ค่ะ
ส่วนทองคำก็
ทอง
ถ้าใครลองไปแล้วนะครับที่บอกไปก็ ปิด 1710 นะครับแล้วก็ถัดไป
1710
1730 ครับ
ค่ะ
ครับผม
1730นะ โอเคได้เลยค่ะพี่อ๋อง เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอสักหนึ่งคำถามแล้วกันนะคะสำหรับหุ้นที่ดูใน most active ตอนนี้นะพี่อ๋องนะอยากให้พี่อ๋องช่วยดูตัวของ SCGP ให้หน่อยสิคะ
ครับตัวนี้ก็เป็นการพักตัวนะครับถ้าซื้อถือได้อยู่นะครับเพราะธีมหลักของบริษัทก็คือการ
อืม ซื้อถือได้เหรอ
M&A นะครับก็
อือฮึ
น่าจะมีเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับหนุนภาพ
ค่ะ
ตัวผลการดำเนินงานได้นะครับ
อืม
ก็แบ่งซื้อแถวนี้นะครับถัดไปประมาณ40
แบ่งซื้อ
บาท
ค่ะ
แบ่งซื้อนะครับซื้อถือนะถ้าแบบหวังระยะสั้นอาจ
ซื้อถือ
จะยังไม่ค่อยเหมาะเพราะหุ้นมันแบบพักตัวอยู่แต่ถ้าแบบซื้อถือระยะกลางยาวเนี่ยได้เหมือนกันก็แบ่งสองไม้ตรงนี้นะก็ประมาณ40
ค่ะ
บาทครับ
อืมโอเคได้เลยพี่อ๋องคะครบถ้วนขอบคุณคำแนะนำพี่อ๋องมากๆนะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาล่ะขอบคุณนะคะคำแนะนำจากทางด้านคุณอ๋องเอกภาวิน สุนทราภิชาติเนี่ยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะสำหรับในส่วนของเซ็ตก็ให้แบ่งไม้ซื้อนะ2ไม้สำหรับใครที่จะซื้อลงทุนก็ไม้แรกอยู่ที่1470แล้วก็1480นั่นเองนะคะกลุ่มที่น่าสนใจเนี่ยยังคงเป็นตัวของ BEM BDMS นะคะหรือว่าจะเป็นกลุ่มค้าปลีกอย่าง Home Pro Mint เอราวัณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ตัวเก็งกำไรอย่าง DOD ที่แนะนำต่อเนื่องจากช่วงเช้านะใครที่ยังซื้อถือได้อยู่นะคะยังไม่หลุดจุดคัดเนี่ยยังถือต่อได้อยู่ค่ะเอาล่ะต่อ